ครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ หินตีบวกนะครับ หินตีบวกก็คือหินที่เราใช้บวก คอร์สต่างๆของเรานะครับให้มันมีเลเวลที่สูงขึ้น เริ่มจากเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งก่อน คือปกติเนี่ยถ้าเลเวลเราสูงขึ้นแล้วเนี่ยไอหินที่เราจะใช้บวกเนี่ยมันก็จะมีระดับสูงขึ้นเหมือนกันเวลา drop นะครับ ทำให้ เกิดปัญหาขึ้นมาเวลาที่เราสร้างคลอสขึ้นมาใหม่ แล้วมันต้องใช้หินบวกระดับต่ำ แต่เราดันได้ drop แต่ระดับสูงทำให้ไม่สามารถหาหินมาตีได้นะครับ ที่จริงแล้วมันมี NPC แรกนะครับ แต่ในตลาดก็มีขายเหมือนกัน ทีนี้ความแปลกก็คือ ในตลาดเนี่ยเนื่องจากคนต้องการหินระดับต่ำมากเพราะฉะนั้นหินในระดับ ต่ำเนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่า หินระดับสูง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย หินระดับสูงควรจะมีราคาสูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้เราก็เลยมีเทคนิค ในเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะไปซื้อหินระดับต่ำที่มีราคาแพงกว่าทำไมนะครับ เราก็ไปซื้อหินระดับสูงที่มีราคาถูกกว่า แล้วเอาไปแลกนะครับ เราก็จะ ได้กำไรนะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูตลาดกันก่อนนะครับว่าจะมีหินราคาเท่าไหร่ นะครับ ยกตัวอย่างร้านนี้นะครับ นี่หินระดับต่ำสุดนะครับราคาก้อนละ 5,000 นะครับ นี่หินระดับสูงขึ้นมาหน่อยราคาเหลือ 2,500 นะครับ เพราะว่าคนต้องการน้อยราคามันก็เลยถูกลงนะครับ นี่ระดับสูง เหลือ 2,000 นะครับ หินระดับสูงสุดเหลือ 750ถ้าเทียบกันนะครับ 5,000 750สมมติว่าเป็นกรณีของเราอยากได้หินระดับต่ำเรา ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อ 5,000 นะครับเราก็ซื้อระดับ สูงสุดเลย 750 นะครับ สมมุติว่าเราซื้อมาแล้วนะครับ10 ก้อนนะครับ10 ก้อน 750 ก็ตก 7,500 นะครับ10 ก้อนถ้าซื้อก้อนเล็กก็ได้แค่ก้อนเดียวนะครับ แล้วเราก็มาที่ NPC นี้ นะครับ ช่างโก โจนาธาน เลือกที่อันล่างนะครับแลกวัตถุดิบสร้าง นี่ครับ มันก็จะสามารถแลกได้ ที่สำคัญคือแลกโดยไม่ต้องเสียตังค์ด้วย เพราะฉะนั้นเราซื้อมาเท่าไหร่ เราก็แลกโดยไม่ต้องเสียเงินตังค์เพิ่มเลย และ ที่สำคัญกว่านั้นอีกคือหินระดับสูงเนี่ย เราใช้6ก้อน เราแลกหินระดับที่ต่ำลงมาได้ถึง10ก้อน นะครับ คุ้มไม่รู้จะคุ้มไงเลยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกัน อันนี้สมมุติว่าเราซื้อมา10ก้อนนะครับหินระดับสูงสุด เราก็เริ่มแลกจากระดับนี้ก่อนนะครับ แลกไปเลย10ก้อน ปึ๊บ นะครับ ได้มาแล้ว10ก้อน แล้วก็แลกระดับถัดมาสมมติว่าเราอยากจะได้หินระดับล่างสุดนะครับ6ก้อน นะครับ6ก้อนแลกได้10ก้อนเพราะฉะนั้นยังเหลือหินระดับสูงอีก4ก้อนเลยนะครับ แล้วก็ค่อยแลกถัดต่อมาอีกที นะครับ เรียบร้อย เราก็จะได้หินในระดับล่างสุด ในราคาที่ถูกมาก แถมยังมีหินเหลืออีกนะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการซื้อจากตลาดหรือว่า เวลาเรา เลเวลสูงแล้วเรามีหินดอกพวกนี้มากเราก็มาแลกตรงนี้ได้ครับไม่จำเป็นจะต้องไปหาซื้อหินระดับล่างมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้า เราแลกแล้วเนี่ย หินมันจะกลายเป็นยึดติดเลยนะครับเราจะไม่สามารถไปตั้งร้านขายได้ อันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราแลกเนี่ยคือแลกไว้ใช้เองอย่างเดียวเลยเราไม่สามารถ เอาหินมาแลกย่อยแล้วก็ไปตั้งขายใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแลกได้เฉพาะที่เราต้องการ อันนี้คือพูดถึงหินทั่วไปนะครับที่สำหรับ ตีบวกของคอร์สทั่วไป ทีนี้ เราลองมาดู อื่นๆของ NPC ตัวนี้ดีกว่า เราเลื่อนลงมานะครับ เราข้ามพวกนี้ไปข้ามไปข้ามไป นี่ครับ ตรงนี้ อันนี้คือ ให้แลกได้1ครั้งนะครับ โดยใช้ หินระดับเกือบสูงสุดเนี่ย10ก้อนนะครับ เงินอีก 10,000 เงินบนนะครับจะได้หิน อันนี้60ชิ้น นะครับ วันหนึ่งแลกได้1ครั้ง ไอหินนี้ไว้ทำอะไร ไอหินอันนี้เนี่ย มันเอาไว้แลก หินตีโกคอร์สครับ วิธีการก็คือหลังจากเราแลก อันนี้แล้ว เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูดีกว่า นี่นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเราก็ใช้10ก้อนนะครับ แล้วก็เงินอีก 10,000 นะครับเพื่อแลก60 ชิ้นอันนี้ เราก็แลกเลยปุ๊บ มันก็จะขึ้นบอกว่าพรุ่งนี้ถึงจะแลกได้ใหม่นะครับเราก็จะได้มาแล้ว60 ชิ้นนะครับ แล้วเราก็คลิกที่หน้าต่อไปก็คือหน้ารวม ที่หน้านี้เองที่เราจะสามารถเอาหินอันนี้แลกกลับไปเป็นหิน ตีบวกของโกคอร์สได้นะครับ อยู่ไหนว่าอยู่ข้างบนบน นี่นะครับ โดยอัตราแรกก็คือ6ชิ้นแลกได้1อัน เพราะฉะนั้นเราก็จะแลกกลับมาได้10ชิ้นนะครับ ถ้าเทียบอัตราส่วนกันแล้วก็คือเมื่อกี้เราแลกใช้ หินตีบวก10ชิ้นมาแลกผ่านอันนี้แล้วก็ไปแลกกลับ ก็ได้มาอีก10ชิ้นเพราะฉะนั้นอัตราส่วนก็คือ1 ต่อ 1เท่าเดิมนะครับ แต่เราต้องเสียเงินอีก ครั้งละ1,000นะครับ เราใช้10ชิ้น ก็คือ 10,000 การแลกกลับไปกลับมาเมื่อกี้ 10,000 แลกกลับอันนี้อีก 10,000 เท่ากับว่าเราเสีย 20,000 ในการหาหินตีโกคอส10ชิ้นนะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะเลือกหินประเภทไหนนะครับมันจะมีอยู่4ชนิดเราก็อ่านดูนะครับว่าโกคอสของเราเนี่ยเป็น ประเภทไหน นะครับ แล้วเราก็แลกนี่ฮะเสีย 10,000 ได้กลับมา10ชิ้นเหมือนกัน เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้แลกได้ไม่จำกัดครั้ง แต่ปัญหาของเราก็คือหน้าแรกนี้ ที่เราแลกได้แค่วันละครั้งนะครับ แต่ก็โอเคเพราะว่า ตีครั้งหนึ่งเราก็ใช้เงินเยอะมาก เพราะฉะนั้นทยอยทยอยตีไปแหละครับไม่ต้องรีบร้อนนะ อันนี้คือของเรื่องของหินตีบวกโกคอสนะครับ ต่อไป ถ้าเราจะตีบวกของ Black Cross มั่ง ตีบวกของ Black Cross เราก็เถิบมาที่ NPC ตัวนี้ ช่างความมืดเซฟิรอสนะครับ หน้าแรกจะเป็นการแลกโกคอสการแลก Black Cross ธรรมดาเราข้ามไป ที่หน้า2คือไอเทมนะ อันนี้เราสามารถ แลกได้ ด้วยหลายวิธีนะครับอย่างเช่น อันแรก แลกได้วันละครั้งโดยใช้ค่าถ่ายทอด นะครับค่าถ่ายทอดก็อย่างที่เคยพูดไปในคลิปก่อนๆก็คือ พาเด็กลงดันนะครับในตีย่อยหรือว่า พา ไปให้เด็กไปเปิดกล่องบอสนะครับและได้กล่องมิตรภาพมา อันนั้นก็จะได้ค่าถ่ายทอดเหมือนกัน ก็ต้องใช้ไอเทมมาแลกพร้อมกับเงินนะครับซึ่งค่อนข้างสูง ก็จะได้มา5เม็ดนะครับ หรือว่าคนที่ชอบลงสงครามก็จะมีแต้มสงครามอยู่ก็เอามาแลกได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าจะแลกฟรีๆเลยก็คือ หินระดับล่าง นะครับ แล้วก็มาแลก อันนี้ไม่ต้องเสียอะไรเลยในอัตราส่วน5ต่อ5แต่แลกได้แค่วันละครั้ง และถ้าเราตีบวก Black Cross ได้เลเวลสูงขึ้นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องใช้หินที่มีระดับสูงขึ้นนะครับพอเป็นเลเวลระดับ11เราก็ต้องมาใช้หินระดับนี้ หินระดับนี้เราแลกได้ไงเราก็ต้องใช้หินระดับล่างเนี่ย20 เม็ด นะครับบวกเงินเข้าไปอีกถึงจะมาแลกได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแลกอันเนี้ย ไปเรื่อยๆเพื่อสะสมแล้วถึงจะมาแลกหินที่มีระดับสูงขึ้นนี้มาได้นะ อันนี้ก็จะเหมือนกันแต่เป็นจำนวนที่สูงกว่านะครับ และถ้าเป็นระดับสูงมากๆเนี่ย ก็จะต้องสะสมเหมือนกันแล้วก็มาแลกเหมือนกันค่อนข้างลำบากนะครับ ถ้าของแบ็คคอร์ด อันนี้ก็จะเป็น วิธีการหาหินมา ตีบวกชุดนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกที่หนึ่งนะครับกับพ่อค้าสมบัติ เทรคนะ ตัวนี้เนี่ย เราต้องใช้ น้ำตาอาเทนานะครับมาแลก โดยใช้ที่คลังสมบัติลึกลับ ปึ๊บ นะครับอันนี้ที่ เคยเป็นที่สำหรับ แลก โกคอสนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างๆนะครับ เราก็จะเห็น นี่ครับ เราใช้น้ำตาอาเทนา1เม็ดนะครับ เงินอีก 200,000 นะครับ เพื่อแลกหินตีบวก ของชุดโกคอร์ส20 ชิ้นนะครับ อันนี้ก็มีให้เลือกนะว่าจะเลือกแบบไหน ซึ่งเราต้องใช้น้ำตาอาเทนานะครับอันนี้ก็ ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่าน้ำตาอาเทนาเนี่ยหายากนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีค่า หมายถึง เราสามารถไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้น่าจะดีกว่านี้นะครับเพราะว่าไอหินตีบวกเนี่ยเราใช้วิธีอื่นหา ก็ยังได้อยู่นะครับแต่น้ำตาอาเทนาเนี่ยไปแลกอย่างอื่นน่าจะดีกว่า รวมถึงพวกของอัปเกรดพวกนี้เหมือนกันนะครับ ผมว่าไม่ค่อยคุ้มที่จะเอาน้ำตาอาเทนามาแลก เนี่ยของอัปเกรด นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นที่หนึ่งที่สำหรับแลกหินตีบวกได้นะครับ ทีนี้ ถ้าพูดถึง ตัว ของตีบวกสำหรับบอลครอสนะครับ เราวิ่งมาที่นี่ทูตกลุ่มดาวนะครับ ทูตกลุ่มดาวเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับไอเทมที่ชื่อว่าเทพนิยายกลุ่มดาวนะครับในคลิปก่อนๆก็เคย บอกวิธีหาไปทีหนึ่งแล้วนะครับว่า เทพนิยายกลุ่มดาวเนี่ยหาจากการ ตะลุยดันในเรื่อง12ปราสาทนะครับได้สัปดาห์ละ6ปราสาทหรือว่าลงแคนเซอร์ซอมบี้นะครับ ตัวที่เป็นดันกิจกรรม อันนี้เราก็1เล่มเอามาแลก นะครับ เงินอีก 2,000 แลกได้8ชิ้น อันนี้จะเป็นบอล silver นะครับ ใช้กับตีบวกกับชุด silver นะครับไม่ใช่บอล นะครับ8ชิ้น ซึ่งอันนี้ถ้าถามผมก็บอกว่าไม่คุ้มเหมือนกันนะครับเพราะว่า เลเวลสูงๆไอ ตัวตีบวกเนี่ยมันก็ drop อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับตำรานี้เอาไปแลกอย่างอื่นที่รู้สึกว่ามีค่า มากกว่านี้จะดีกว่า นะครับอย่างเช่น ชิ้นส่วนแบ็คคอร์สนะ หรือว่าถ้ารีบร้อนก็จะแลกพวกชิ้นส่วนตีบวกนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับอันนี้คือชิ้นส่วนไว้อัปเกรดของ สร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของที่ใช้ในการตีบวกต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนตอนต้นคลิปก็คือดูเดินดูตลาดเนี่ยเรา สังเกตหน่อยแล้วกันเรื่องราคาเรื่องอะไรอย่างนี้เราก็จะหาของที่ถูกๆมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงเรื่องหิน ตีบวกที่เราสามารถแลกเองได้นะครับเราก็ สามารถ ซื้อหินระดับสูง นะครับในราคาถูกมากๆแล้วก็ ไปแลกได้เหมือนกันนะครับ ของถูกๆก็มี อยู่ทั่วไปนะครับตามตลาด นะครับยังไงก็ ลองดูแล้วกันนะครับก็น่าจะช่วยลดปัญหาในการหาของตีบวกได้ระดับหนึ่งนะครับ